ตรงนั้นพ่อไปช่วยเขาดับไฟป่า แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เหยียบใบไม้ลื่นลมก็มาไฟก็มาด้วยคุณพ่อก็เลยไม่ทันเขาค่ะ คนโทรมาบอกว่าพ่อโดนไฟป่านึกว่ามันโดนแค่นิดเดียวพอหนูเห็นกับตานี่หนูแบบมันดูไม่ได้แล้วค่ะมันไม่เหมือนพ่อ ถ้าพอเราดูก็แค่แผลภายนอกใช่ไหมคะคุณหมอก็บอกว่าแผลลึกด้วยมันต้องแผลที่ไตไปแล้วหมอก็ไปผ่า ประมาณ 2-3 รอบ ช่วงนี้มีคนช่วยคุณพ่อช่วยเหลือคุณพ่อใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยแบบถ้าไม่ได้การช่วยเหลือในนี้นี่หนูไม่รู้ว่าหนูจะเอาค่าใช้จ่ายวันนี้มาจากไหนลำบากมาก
ตั้งแต่พ่อไม่สบายก็ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะรายได้ก็น้อยลง เพราะว่าพ่อเป็นผู้นำของครอบครัวค่ะ พ่อไม่สบายก็ไม่มีใครทำงานแล้วค่ะ
ถ้าเงินไม่มีก็ลำบากพอ ลูกทำเมียเนี่ย จน พอไปห่วงก็ลูกกับเมียผม